ผมจำได้ดี วันนั้นพวกเรากลุ่มยูทูบเบอร์สายท้าทายเรื่องเหนือธรรมชาติทั้ง 4 คน ผม แมน นิ้ง และพลอย ตัดสินใจทำสิ่งที่คนในโรงเรียนต่างเล่าขานถึง นั่นคือการเข้าไปในห้องน้ำเก่าชั้น 5 ที่ถูกปิดตาย ตำนานบอกว่า 10 ปีก่อน มีนักเรียนเสียชีวิตปริศนาที่นั่น หลังเล่นผีถ้วยแก้ว ความอยากรู้อยากเห็นบวกกับยอดวิวที่พวกเราต้องการ ทำให้เราต้องเผชิญกับมัน เมื่อเราเปิดประตูบานนั้นเข้าไป กลิ่นอับชื้นที่เย็นยะเยือกก็โชยมาปะทะ กุกกักไปทั่วบริเวณ แมนเริ่มจัดเตรียมอุปกรณ์ตามที่ศึกษามา เราเริ่มพิธีเรียกวิญญาณด้วยผีถ้วยแก้ว ทุกคนวางนิ้วลงบนถ้วยอย่างระมัดระวัง แรกเริ่มก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งถ้วยนั้นเริ่มเคลื่อนที่เองอย่างเชื่องช้า ไม่ใช่การเคลื่อนที่จากการดันของพวกเรา แต่เป็นการลากผ่านกระดานอย่างเป็นจังหวะ ราวกับมีบางสิ่งกำลังคุมคนมันอยู่ แสงจากไฟฉายส่องกระทบผนังที่ชื้นและมีคราบดำ ดูเหมือนประตูบางอย่างได้ถูกเปิดออกหลังจากคืนนั้น ทุกคนในกลุ่มเริ่มมีอาการแปลกไป นิ้งมักจะเห็นเงาดำทอยาวในมุมห้องที่ไม่มีใครอยู่ พลอยมักจะตัวเย็นยะเยือกเหมือนอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าปกติอย่างมาก แมนเริ่มซึม และบางครั้งก็เหม่อลอย คล้ายกับไม่ใช่ตัวเอง ผมเองก็สัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นๆ ที่รดต้นคออยู่ตลอดเวลา แม้จะหันไปก็ไม่พบใคร ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองไม่เคยหายไป มันเหมือนกับว่าบางสิ่งได้ติดตามพวกเรากลับมา และกำลังวนเวียนอยู่รอบตัว เราเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เราปลุกขึ้นมานั้นไม่ใช่แค่ผีถ้วยแก้วธรรมดา แต่เป็นบางสิ่งที่มีความแค้นฝังลึก รอวันปลดปล่อยออกมา มันไม่ยอมให้พวกเราอยู่กันอย่างสงบสุขอีกเลย เรายังคงใช้ชีวิตประจำวัน แต่ความหวาดระแวงนั้นฝังลึกอยู่ในจิตใจ มันคือคำท้าทายที่ไร้จุดจบ และเราทุกคนคือผู้ถูกเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของมันอย่างไม่เต็มใจ